สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ต้อนรับเข้าสู่ STYLEMAI Channel ครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนนั้นไปหาของอร่อยๆทานกันที่ตลาดวังหลังนั่นเองนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยเราจะไปดูกันนะครับว่าที่นั่นเนี่ยจะเงียบเหงาหรือเปล่า แล้วก็จะมีร้านอะไรเด็ดๆให้เรานั้นได้ไปลองทานกันบ้างป่ะถ้าพร้อมแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราขับรถไปกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวังหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าที่นี่มีอะไรให้เรากินกันบ้าง
วันนี้อากาศร้อนก็เลยมาดับร้อนกันที่ร้านป้าเพนเฉาก๊วยนมสดรสชาติเข้มข้นเฉาก๊วยเหนียวหนึบราคา ยี่สิบ บาท ดื่มแล้วชื่นใจพร้อมไปต่อแล้วนะครับ มาลองท้องกันต่อด้วยกุ้ยช่ายสะพานหันที่เปิดความอร่อยมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปี มีหลากหลายเมนู แต่ว่าเมนูเด็ดคือกุ้ยช่ายตอกไข่ราคา สี่สิบห้า บาท ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดของร้านนะ โอ้โห อร่อยมากๆ หรือใครแซ่บปากแนะนำร้านคุณตากระท้อนทรงเครื่อง ร้านผลไม้แปรรูป ทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดของร้านนะ อื้อหือ แซ่บอย่าบอกใครเลยแหละ ใครชอบกินหมูทอดแนะนำหมูทอดในตำนานอย่างหมูทอดชาววัง หมูของเขาเนี่ยหมักรสชาติเข้มข้น ราคาขีดละ สี่สิบ บาท ทานแล้วเนี่ยหมูฉ่ำซอสมากๆ ส่วนคนชอบกินลูกชิ้นแนะนำสมหญิงประกาย ลูกชิ้นทอด กรอบร้อนๆ ทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้าน อร่อยไม่แพ้ใครเลยครับ มาต่อกันที่สายหวานวังหลังเบเกอรี่ ร้านขนมปังวังหลังในตำนานที่มีให้เลือกหลากหลายไส้ทั้งไส้หวานและก็ไส้คาว เปิดไส้ดูเนี่ยโอ้โห เยอะกว่าตัวขนมปังอีกนะครับ ก็ละ ห้าสิบ บาทเนี่ยกินอิ่มจุใจเลย หรือจะเป็นร้านเอแคร์วังหลังที่เขาทำสดใหม่ทุกวันมีให้เลือกสองขนาดกล่องละสิบ บาท หรือว่ากล่องละ สามสิบ บาท ราคาประหยัดไส้ของเขาหอมหวานรสชาติกลมกล่อมมากๆครับ ร้านนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ร้านซูชิวังหลัง ราคาซูชิเริ่มต้นคำละ ห้า บาท หรือว่าจะเป็นทาโกยากิที่มีให้เลือกหลากหลายไส้ หรือใครที่ชอบความสุดคุ้มแนะนำเซ็ตสุดคุ้มราคาประหยัด ส่วนความอร่อยนั้นไม่ต้องพูดถึงสมคำล่ำลือครับ ปิดท้ายสายหวานหนองโพคาเฟ่จากนมถุงเป็นไอศครีมถ้วยละ สามสิบห้า บาท มีให้เลือกหลากหลายรสชาติ หรือว่าจะซื้อนมถุงกลับไปกินหวนนึกถึงวันวานก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้เนี่ยใหม่พาทุกคนนั้นมาทานร้านอร่อยๆกันที่ตลาดวังหลังจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ก็ยังคลึกคลื้นอยู่นะฮะใครที่อยากจะมาก็สามารถมากันได้โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยร้านก็ยังเปิดเพียบเลยนะครับและร้านเด็ดๆที่เป็นอาหารให้เราเสิร์ฟความอร่อยเนี่ยยังรอเพื่อนๆนั้นมาเที่ยวกันที่ตลาดวังหลังไงก็มากันเยอะๆแล้วกันนะครับครั้งหน้าใหม่จะพาทุกคนนั้นไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันกับ STYLEMAI Channel วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ